ครับเพื่อนๆเคยเป็นห่วงว่าจะมีคนดักฟังโทรศัพท์กันหรือเปล่านะครับ ถ้าเรากังวลนะครับ วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มีในระบบ Android นะฮะใน iOS ยังไม่มีนะครับเท่าที่ค้นดูนะครับ ลักษณะการทำงานของแอปนะครับก็คือจะมีการตรวจสอบนะครับว่ามีแอปอะไรเนี่ยที่แบบมาแอบอัดเสียงไมโครโฟนเรานะครับ ส่งออกไปหาคนภายนอกนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอไปกดโฆษณาหรือแบบว่าไปติดตั้งแอปอะไรจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ แล้วคราวนี้มันติดสปายแวร์มานะครับแล้วมันจะมีแอปมาแอบทำงานนะครับ บางทีแอปพวกนี้มันทำงาน แม้กระทั่งแบบเครื่องเราปิดหน้าจออยู่เวลาเราโทรศัพท์หน้าจอก็จะปิดใช่ป่ะหรือบางคนใช้พวก VoIP นะครับพวก Skype พวกอะไรพวกนี้นะครับก็คือจะถูกแอบบันทึกเสียงนะครับไมโครโฟนของเรานะครับ เวลาที่เราพูดออกไปนะฮะซึ่งบางทีมันก็มีข้อมูลที่เป็นส่วนตัวหรือเป็นความลับนะครับ ก็ลักษณะของแอปตัวนี้นะฮะก็สามารถตรวจสอบนะครับว่าระหว่างที่เราทำการสนทนาโทรศัพท์หรือผ่านแอปพลิเคชัน VoIP อะไรต่างๆเนี่ยมีใครมีแอปตัวอื่นในมือถือ Android ของเราเนี่ยแอบบันทึกเสียงจากไมโครโฟนไปหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีแจ้งแล้วจะมีการเก็บ log นะครับ แล้วก็แอปตัวนี้มันทำงานอยู่บนพื้นหลังได้นะครับทำงานได้แม้กระทั่งหน้าจอเราปิดอยู่นะครับ เพราะส่วนใหญ่เวลาเราโทรศัพท์หน้าจอมันปิดอยู่แล้วเนาะ เพราะเราเอาโทรศัพท์แนบอยู่กับหูนะฮะ โอเค เพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแอปตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับถ้าจอไม่ติดนะครับ โอเค ขอเพียงแค่เราเซตให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง วิธีการเซตเนี่ยง่ายมากนะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยแอปมันจะยังไม่ได้ถูกทำงานนะฮะ หน้าที่ของเราก็คือให้มากดที่ปุ่ม enable นะครับ ก็คือกดให้มันทำงานนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวอย่างนี้นะฮะก็คือแอปเนี่ยทำงานแล้วนะครับ เราสามารถทำการย่อแอปค้างไว้ได้เลย หรือเราจะดูจากบาร์ด้านบน notification ของ Android ก็ได้นะ ถ้าขึ้นบาร์อย่างนี้อยู่ก็คือแอปพลิเคชันเนี่ยมันทำงานอยู่นะครับห้ามเคลียร์ทิ้งเอาจากหน่วยความจำไปนะ แล้วก็มาดูอีกนิดนึงนะครับ การเหนี่ยวไว้ในส่วนของ setting นะครับ มาดูการตรวจสอบนะครับ บันทึกเสียงต่างๆจากไมโครโฟนของเราเนี่ยให้ติ๊กทั้งหมดทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น detect call recording นะครับ อันนี้เป็นการตรวจสอบนะครับว่ามีแอปอะไรในเครื่องของเราเนี่ยมาแอบอัดเสียงจากไมโครโฟนตอนที่เราโทรออกอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการตั้งค่าไว้นะครับก็คือมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ visible warning นะครับก็คือถ้ามันไม่แจ้งเตือนมาเราก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็ตั้งไว้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือให้มีเสียงแจ้งเตือนด้วยนะฮะคือเตือนทั้งข้อความเตือนทั้งเสียงเลยนะฮะเนี่ยนะฮะอย่างอันเนี้ยมันก็แจ้งเตือนมาเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมใช้แอปอัดหน้าจออยู่มันบันทึกเสียงไมโครโฟนอยู่นะครับ ลักษณะการแจ้งเตือนก็จะมีประมาณนี้ ถ้า เพื่อนๆโทรศัพท์อยู่เนี่ยนะครับแล้วมีขึ้นหน้าจอแบบเมื่อกี้นี้ก็แสดงว่าในเครื่องเราเนี่ยมันมีอะไรแอบดักฟังอยู่นะครับก็ไปตรวจสอบดูนะครับก็ไปดูที่ log นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าติ๊กตัว log ไว้ด้วยนะครับHidden Call นะครับก็ติ๊กไว้ให้หมดทุกอันเลยนะครับ เขาจะได้ทำงานทั้งโทรเข้านะครับหรือโทรออกนะครับ ติ๊กไปให้หมดนะฮะ ทุกอันนะฮะติ๊กไว้ให้หมดเลย โดยเฉพาะ log นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยลงแอปมาครั้งแรกเนี่ยมันก็จะติ๊กให้หมดอยู่แล้วนะครับแต่ผมให้ดูกันเหนียวไว้เฉยถ้ามันมีอันใดอันหนึ่งที่ไม่ติ๊กนะครับติ๊กไปให้หมดเลยนะครับไม่มีอันไหนที่ผมไม่แนะนำให้ติ๊กนะส่วน log เนี่ยเวลาที่เรามาดูย้อนหลังนะเรามาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ กดดูที่ show log นะฮะเราจะเห็นนะครับว่ามีประวัติอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็จะมี log มานะครับ นี่ถ้ามีขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีเรื่องนะฮะแสดงว่ามีใครดักอยู่แต่ของผมเนี่ย มันดักแน่แหละครับเพราะว่าผมใช้แอปอัดหน้าจออยู่นะครับมันบันทึกเสียงจากไมโครโฟนไปนะครับก็แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใช้แอปอัดหน้าจอนะครับโทรศัพท์คุยธรรมดาเนี่ยแล้วก็ลองมาดูนะครับว่ามีแอปอะไรแปลกๆมาหรือเปล่านะเผื่อไปลบทิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้ มั่นใจนะครับว่า ไม่ถูกดักฟังโทรศัพท์นะครับก็โอเคครับขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะแล้วก็ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะใครเข้ามาดูครั้งแรกเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าผมมีวิดีโอเนี่ยอัปเดตใหม่นะครับตลอดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ